ดาวเหนือลั่นบนเวทีไม่เป็นรองเทเลอร์แน่ แชมป์โลกดังแดนวิสกี้จอร์จเทเลอร์สุดห้าว ประกาศปิดการซ้อมแล้วพร้อมเต็มสูบลั่นกระหายขึ้นไปทุบกะโหลกเจ้าดาวเหนือให้จอดในศึกป้องกันแชมป์โลกในวันที่ 26 กันยายนนี้ที่ลอนดอน ด้านดาวเหนือโต้ตอนนี้อาจเป็นรองแต่บนเวทีไม่เป็นรองแน่คอยดูแล้วกันในวันที่ 26 กันยายนนี้ความเคลื่อนไหวศึกชิงแชมป์โลก 3 สถาบันรุ่นจูเนียร์เวลเทอร์เวท 140 ปอนด์ของสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF สมาคมมวยโลก WBA และเดอะริงระหว่างดาวเหนือเรือใบไข่มุกอภินันท์คงสงรองแชมป์โลกอันดับที่ 1 วัย 24 ปีของสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF และอันดับที่ 12 ของสมาคมมวยโลก WBA กับจอร์จเทเลอร์เจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก WBA และ IBF ชาวสกอตแลนด์ที่จะชกกันในวันที่ 26 กันยายนนี้ตามเวลาในท้องถิ่นซึ่งตรงกับเช้าวันที่ 27 กันยายนตามเวลาในประเทศไทยที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเดอะริงรับรองให้เป็นการชิงแชมป์ของเดอะริงด้วยล่าสุดเทเลอร์แชมป์โลกไร้พ่ายจากสกอตแลนด์วัย 29 ปีขวัญใจชาวสกอตแลนด์เจ้าของสถิติชนะรวด 16 ครั้งน็อกถึง 12 ครั้งเปิดเผยว่าผมจบการฝึกซ้อมสำหรับไฟนี้เรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นเทรนเนอร์มวยดังไทสันฟิวรี่มิลลี่โจซอนเดิร์ดด้วยเทเลอร์ย้ำว่าการฝึกซ้อมอย่างหนักเป็นไปอย่างราบรื่นตอนนี้ผมพร้อมเต็มที่และแทบอดใจรอไม่ไหวที่จะขึ้นชกในไฟหน้าไล่ทุบหัวทุบกะโหลกดาวเหนือบนเวทีให้จอดในวันชกสำหรับวงการมวยอังกฤษยกให้เทเลอร์เป็นต่อดาวเหนือนักชกไทยเจ้าของสถิติชนะรวด 16 ไฟน็อก 13 ไฟแบบไม่เห็นฝุ่นอัตราต่อรองในร้านรับแทงพนันอันถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษให้เทเลอร์เป็นต่อห่างชั้นถึง 25-1 หรือ 31-1 อย่างไรก็ตามชี้ว่าดาวเหนือแม้เป็นโนเนมไม่เป็นที่รู้จักในวงการมวยโลกแต่เป็นมวยที่โปรโมเตอร์ดังตาแหลมอย่างแซมสันลิวโควิดค้นพบมองเห็นแววและเปิดทางให้สู่เวทีชิงแชมป์โลกซึ่งที่ผ่านมาแซมสันเคยค้นพบแมนนี่ปาเกียวเซอร์จิโอมาติเนสจนทั้งคู่เป็นมวยซุปเปอร์สตาร์ในเวลาต่อมาทำให้เทเลอร์ประมาทไม่ได้เช่นกันและในขณะที่ดาวเหนือซึ่งเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ภายในโรงแรมที่พักในกรุงลอนดอนตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาภายใต้การดูแลของผู้จัดการจิมมี่เอกรัฐชัยโชติช่วงและเทรนเนอร์ฟ้าใสเกียรติกิรินเปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าตอนนี้เป็นรองมากก็จริงแต่บนเวทีผมไม่ไปรองอย่างแน่นอนครับอย่าลืมส่งกำลังใจมาให้ผมด้วยเจอกันในวันที่ 26 กันยายนนี้ครับนอกจากนั้นดาวเหนือยังได้กำลังใจจากแฟนสาวส่งข้อความให้กำลังใจผ่านทางโซเชียลออนไลน์ตลอดเวลาซึ่งดาวเหนือเผยว่าตั้งใจทุ่มเทคว้าแชมป์โลกเพื่อกลับไปขอแฟนสาวแต่งงานนั่นเอง